สนับสนุนช่วงนี้โดย Yamaha All New XSR หนึ่งห้าห้า Sport Heritage
ครับ สวัสดีครับ ผมธีระเจียรนัยนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินทางกับเรื่องราวของมอเตอร์ไซค์เมืองไทยมาค่อนข้างนาน เพราะเราเริ่มขี่รถตั้งแต่ตอนที่เรามีมอเตอร์ไซค์คันแรกน่าจะตอนเราสิบเจ็ดสิบแปดอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มจากเวสป้าเรียนมหาลัยก็เริ่มแบบขับ บี เอ็ม มาเริ่มทำงานก็ขี่ฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าแล้วก็ค่อนข้างคลุกคลีกับอยู่กับเรื่องสังคมพวกนี้มาค่อนข้างนาน วันหนึ่งเรามีโอกาสโตขึ้นมา เบื่อจากอาชีพหลัก อาชีพที่เป็น full time แล้วก็มาทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ ทำแบรนด์เสื้อผ้าขึ้นมาชื่อแบงแปดศูนย์แล้วก็เคยทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วตอนนี้เราก็พอสนุกกับมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกอย่างมันก็เหมือนแบบขิงแก่อย่างเงี้ยฮะมันก็ได้เดินทางค่อนข้างเยอะ มันก็ได้ได้สัมผัสหลายๆอย่าง แต่จริงๆแล้วทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลที่เราสัมผัสอยู่มันคือ lifestyle เรียกอะไรตรงกับจังหวะ ของชีวิตที่เราได้สัมผัสกัน แล้วมีความสุขกับตรงนั้นได้มีโอกาสได้ทำหลายๆอย่าง แล้วผมเป็นคน extreme ด้วย ผมชอบกิจกรรม กลางแจ้งหลายๆมาจากเกี่ยวกับเซิร์ฟ เหมือนเซิร์ฟเกี่ยวกับกีฬาทางน้ำฮะส่วนใหญ่คำว่าเซิร์ฟมันคืออะไรของเมืองไทยเฮ้ยมันมันมีมานานแล้ว มันเล่นได้จริงๆ มันไม่ใช่ต้องไปฮาวายหรือบาหลีอะไรอย่างเงี้ย มันพอได้ไปสัมผัสเซิร์ฟมาเฮ้ยมันสนุกดี แล้วเราก็เราเป็นคนทำมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว เราก็เลยเอามอเตอร์ไซค์กับเซิร์ฟมา X กัน เราก็เลยทำแบรนด์แบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมาชื่อว่า Amity Ride to Surf มันจะเป็นสโลแกนคำว่า Ride to Surf จะไปไหนก็แล้วแต่เราก็จะใช้มอเตอร์ไซค์ไปเล่นเซิร์ฟ จะใช้มอเตอร์ไซค์ไปแคมปิ้ง จะใช้มอเตอร์ไซค์ไปทำทุกอย่างกิจกรรมที่ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ กิจกรรมหลักๆของ Amity ตอนนี้ครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของ เอาไป merge กับกับอีเวนต์ต่างๆ เช่นว่า ลงเล แคมป์ happy camp อะไร lifestyle ที่เราที่เราเราเป็นอยู่เงี้ยฮะ คือภาพเราค่อนข้างชัด ตอนอื่นเขาอาจจะทำเหมือนเหมือนกับเราอะแต่ตอนนี้ของเราค่อนข้างชัดแบรนด์บอร์ดเป็นของตัวเอง ก็คือตอนนี้เราก็ใช้ Snova Board เป็นสปอนเซอร์หลักเราเลย แล้วเราก็เป็นเป็นเหมือน brand ambassador ของเขาด้วยอะไรเงี้ย แล้วเราก็ตอนนี้ Snova เนี่ยก็สามารถผลิตบอร์ด custom ตามที่เราต้องการได้ เช่นว่าเราต้องการลายนู้นลายนี้ไปอยู่ในลายบอร์ดเงี้ย เมื่อก่อนมันคือจะไกลตัวมากมันไม่มีทางทำได้อยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ยเราสามารถทำ แบบนั้นได้แล้ว custom มอเตอร์ไซค์อะครับพออะไรอะไรแล้วก็แล้วแต่ที่เราทำ หรือดีไซน์หรือสนุกกับมันเนี่ยหรือใส่เขาเรียกอะไรใส่ตัวเราลงไปในในในของนั้นๆน่ะสิ่งนั้นๆน่ะมันจะทำให้เราสนุกกว่าเดิมเยอะเช่นว่าคือหลงเหมือนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเรา custom มอเตอร์ไซค์ให้แต่ง custom ตัดท้ายเปลี่ยนบังโคลนเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรอย่างเงี้ยพอมันเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เราเราเราเหมือนเราได้ได้มีร่วมมีส่วนร่วมในการใส่ความเป็นตัวเราลงไปเนี่ยเราก็จะทำให้เราสนุกกับมันมากขึ้นฮะ จะให้พูดเรื่องถึงคันนี้แหละครับ XSR หนึ่งห้าห้า เนี่ยครับจริงๆผมว่าเขาก็ดีไซน์มาดีจากโรงงานแล้วนะครับแต่คือคำว่า คำว่าพอมันไม่มีหรอกสำหรับลูกผู้ชายครับมันคือเวลาเราได้ไปสัมผัสได้จับต้องแล้วอ่ะมันก็ต้องขยับ เขยื้อนให้รู้สึกให้มันจำหวะจากคนให้มันเป็นตัวเราแหละผมว่าโดย character รถผมว่าก็น่าจะชัดมันก็น่าจะเป็นเป็นรถที่ที่ดีอยู่แล้วล่ะครับหลักๆเลยแล้วแต่คือทุกอย่างมันจะต้องมีการดีไซน์ของมีความเป็นตัวของเราเข้าไปกับกับมัน แล้วมันถึงจะทำให้เราเหมือนขี่สนุกอะครับเหมือนกาแฟก็เหมือนกันถ้าเราได้ blend เองได้ชงเองเดี๋ยวนี้ก็มีกาแฟ drip เราได้ drip เองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยกว่าคนอื่น drip ให้เรากินใช่ไหมครับประมาณนั้นแหละฮะ อีกอนาคตเราก็คงจะมีกิจกรรมแคมปิ้งริมทะเล นู่นนี่นู่นนี่แล้วก็คือตอนเนี้ยพอพอเรากะให้มันอยู่กรุงเทพมันจะ surf ได้ไหมมันมันคือจริงๆแล้วตอนเนี้ยคือกรุงเทพอ่ะมัน surf ไม่ได้แต่มันจะมีไอ้บอร์ดเนี่ยมันจะมีเขาเรียก paddle board เราสามารถจะไปพายตามตาม lake ได้แต่มันก็เป็นบอร์ดเหมือนกันแต่ไซส์อาจจะใหญ่ขึ้นหน่อยพอเรามาอยู่กรุงเทพเนี่ยเราก็เลยมาเปิดเป็นเป็น hub เล็กๆตรงที่แถวแถวจรัญนะครับเจ็ดสิบห้าก็มาทำร้านกาแฟชื่อ อานี่เป็นชื่อลูกชายเลยอา amitrandfriends นะครับก็คือเป็นเป็นชื่อลูกชายเราก็อยากจะปลูกฝังให้ลูกชายเราเนี่ยมีเป็นคนที่มีให้มี vision ที่มันกว้างไกล แล้วก็มีเพื่อนเยอะๆที่เข้ามาหาก็คือจริงๆแล้วคือทางร้าน amitrandfriends นะครับก็คือหลักๆก็คือจะเป็นเรื่องของกาแฟ เพราะตอนนี้เราเรามีอันเนี้ยคำว่า amitrandfriends เนี่ยมันก็คือมันเริ่มจากคำว่า amitrandfriends เราเรามีเพื่อนที่เป็นโรงคั่วเขาเขาก็คือชื่อ Coffee Bar ก็คือเวลาเราไปไหนทำกิจกรรมเนี่ยเราก็จะรวมกันมี มี Coffee Bar มี Amity มีอันเนี้ยครับ Snova Board มี หลายๆแบรนด์ product หลักๆของเราของร้านก็คือจะเป็นเบเกอรี่ แล้วก็กาแฟ ความ ความแข็งแรงขอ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 งอาหารที่ร้านเราเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นกาแฟเพราะกาแฟเนี่ยเราสามารถเป็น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 รสชาติของเราที่เดียวเลยนะครับก็เหมือนแบบอย่างสตาร์บัคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำกันอ่ะเขาก็เป็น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 รสชาติของเขาเลยก็เหมือนเราเราสามารถ ไปลงคั่วแล้วเราก็สั่งให้เขาคั่วตามตามรสชาติที่เป็นของเราแล้วก็เราก็เป็นลิขสิทธิ์ของเราเลยแหละประมาณนั้นนะครับก็เบเกอรี่ก็จะเป็น homemade ก็คือเป็นเป็น เป็นเพื่อนๆ เป็นพี่ๆน้องๆที่ที่ที่รักในการทำเบเกอรี่ แล้วก็ทำมาแชร์กันที่นี่ครับ ฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ก็ร้าน amitrandfriends อยู่จรัญเจ็ดสิบห้า ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญนะครับ ทางจรัญทางร้านก็จะมีกิจกรรมเรื่อยๆ และทางฝากแบรนด์ Amity ด้วยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการขับขี่ เรื่องราวของการแคมปิ้ง เรื่องราวต่างๆ ที่มันเป็นมอเตอร์ไซค์กับการเดินทางกับกิจกรรม outdoor ถ้าใครสนใจหรือใครชอบแนวเราก็เรียนเชิญนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
เนี่ยครับกับกล้องเดียวที่ได้กับการพูดคุย lifestyle กับพี่เอ๋อครับเดี๋ยวยังไงขอบคุณมากครับกับ XSR หนึ่งห้าห้า Yamaha ครับที่นำพาเรื่องราวดีๆ lifestyle เจ๋งๆให้กับพวกเราครับชาวกล้องเดียวเที่ยวได้แล้วเดี๋ยวเทปหน้าครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหน talk กับใคร ติดตามครับ
River and grew. You told me no just to get her away. Take your eyes off the screens that were meant to ruin. You didn't lie for the road alone. You broke it.